ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเชลซีเมื่อคืน เชลซีชนะ 3-1 กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ @igaz911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วนะครับ มาครับมาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP จะมีคำอธิบายวิธีการแทงและระดับความมั่นใจให้กับพี่น้องทุกคนได้วิเคราะห์ตามอย่างเป็นระบบที่น่าลงทุนที่สุด ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนครับวันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นการเจอกันของมงปลีเย่เจอลียงเตะเวลา 02:00 นตรงตามเวลาบ้านเราที่สนามลามองซองบ้านของมองปลีเย่ราคาหน้าเสือเป็นทางทีมเยือนลียงต่อที่ราคาครึ่งลูกหรือราคา 0.5 มาดูการจัดตัวผู้เล่นของมองปลีเย่และลียงกันนะครับวันนี้มองปลีเย่มาในระบบ 3-4-1-2 โดยมีกองหน้า 2 ตัวและมีเพลย์เมเกอร์ 1 ตัวคอยคุมจังหวะ มองปลีเย่เป็นทีมที่เล่นแนวรุกสวนกลับได้ดีมากในฤดูกาลก่อน มีวิงแบ็คคอยเปิดเกมด้านข้างโยนเข้าหาคู่ต่อสู้ เป็นจุดเด่นของมองปลีเย่ในชุดนี้ ส่วนลียงนะครับวันนี้มาในระบบ 3-5-2 โดยมีกองหน้าทั้ง 2 ตำแหน่ง วันนี้ลียงจัดชุดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของลียงลงพบมองปลีเย่ วันนี้ถ้าเทียบตัวผู้เล่นต่อตำแหน่งแล้วเฮียหยวนมองว่าลียงมีตัวผู้เล่นที่ดูดีกว่ามองปลีเย่ทักษะประสบการณ์และการเล่นเป็นทีมเวิร์กเฮียหยวนมองว่าลียงยังเหนือมองปลีเย่ทำให้วันนี้เฮียหยวนมามองสถิติการพบกัน 3 นัดหลังสุดในปี 2019 มองปลีเย่เสมอ 1-1 ลียงชนะ 3-2 แล้วก็มองปลีเย่ชนะ 1-0 ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลียงที่มาเล่นในบ้านมองปลีเย่แต่ด้วยศักยภาพของทีมณช่วงเวลานี้เฮียหยวนมองว่าลียงน่าจะมีเซอร์ไพรส์มาเก็บชัยชนะและมีโอกาสสูงมากนะครับที่วันนี้ลียงจะเอาชนะไปได้มาดูสถิติการเล่น 3 นัดหลังสุดของมองปลีเย่มองปลีเย่มีฟอร์มการเล่น 3 นัดหลังสุดไม่ค่อยดีนะครับชนะเพียงนัดเดียวแพ้ถึง 2 นัดแพ้เกมมองฟุตในแมตช์กระชับมิตรแล้วก็แพ้แลนในนัดเปิดสนามฤดูกาลปี 2020 ถึง 11 ส่วนลียงนัดล่าสุดเสมอบอกโด 0-0 ชนะดีชง แล้วก็แพ้บาเยิร์นมิวนิกในรอบรอง ชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถ้าเทียบความพร้อมแล้วเฮียหยวนมองว่าลียงวันนี้พวกเขามีความพร้อมมากกว่ามองปริเย่ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน เฮียหยวนสนใจไปทางบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นการเจอกันของมองปริเย่เจอลียงเตะเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเรา เทียบศักยภาพของทีมความพร้อมนักเตะต้องลียงนะครับสำหรับวันนี้ แต่มองปริเย่เล่นในบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายๆของลียงแต่ถ้าวันนี้ลียงมายิงประตูนำขึ้นก่อน มองปริเย่บุกใส่ลียงแน่นอนสำหรับเกมในวันนี้ ถ้า 30 นาทีแรกมีการยิงกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมองปริเย่หรือลียง เฮียหยวนมองว่าวันนี้สกอร์ไหลแน่นอนทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดสกอร์สูงที่ราคา 2.25 หรือราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ นะครับเฮียหยวนให้บอลลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นการเจอกันของมองปริเย่เจอลียงเตะเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราจากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้นอย่างละเอียดแล้วนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าวันนี้ทั้งมองปริเย่และลียงต้องการแต้ม เพื่อขยับตารางและเรียกความมั่นใจในช่วงต้นของการเปิดฤดูกาล วันนี้ถ้าทั้งสองทีมมีคะแนนหรือ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะจะเรียกขวัญและกำลังใจกลับมาได้เยอะ แต่ถ้าลียงทีมเยือนบุกมานำก่อนวันนี้สนุกแน่นอนนะครับสำหรับเกม ลีกเอิงฝรั่งเศสในวันนี้ ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดสกอร์สูงที่ราคา 2.25 หรือราคา 2 ลูกครึ่งควบ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตามถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ไว้ เวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวนด้วยนะครับ คิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆสนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ขอขอบคุณ @ligaz911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ เป็นเว็บฟุตบอลออนไลน์ ที่สนับสนุนเฮียหยวนมาอย่างยาวนานเล่นจริงโอนไวไม่ผ่านเอเย่นเฮียหยวนดูแลสมาชิกอย่างพี่น้องทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP ทั้ง 13 กลุ่มของเฮียหยวน วันนี้ฝากสกอร์สูงลีกเอิงฝรั่งเศสคู่มองปลีเย่เจอลียงไว้เป็นแนวทางชอบก็จัดไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับขอบคุณครับ